ตอนนี้อยู่ตลาดสี่มุมเมืองนะคะ ลูกเล็กลูกน้อยนะคะ ลูกใหญ่ลูกเล็กลูกน้อย เดี๋ยวจะพาไปชมลูกใหญ่นะ น้องๆกำลังเรียงกันอยู่นะคะ วันนี้แม่หมี่มารับทุเรียนไปส่งนะ รับทุเรียนไปส่ง แต่ที่แม่หมี่รับไปก็คือ ลูกไซส์นี้เลยค่ะ ไซส์นี้นะคะ รับไป20เข่ง นะ เด็กๆกำลังขึ้นกันอยู่นะ เด็กๆกำลังขึ้นรถกันอยู่ เยอะมาก น้องกำลังคัด ทุเรียนเกรดพรีเมียมอยู่นะคะ กองนี้คือเกรดพรีเมียมนะคะ <laughs> น่ะเคาะ ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่จริงๆ เรียงได้สวยอะเรียงเป็นพีระมิดเลย <laughs> เรียงได้สวยจริงๆนะ ดูดิ ทุเรียน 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 สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ สะพานแดงนะคะ สะพานแดง ชายทะเลสมุทรสาครนะคะ นักท่องเที่ยวน้อยนะวันนี้วันจันทร์นะคะ ใกล้ๆเที่ยงนะ ตอนนี้น้ำลงค่ะ น้ำลง นกกระยางสีขาว น้ำลงเลยไม่ได้เห็นทะเลเลยอ่ะ เห็นแต่โคลน ดูสิคะ ยาวไปนู่นเลย ลมเย็นสบายเลยค่ะ วันนี้ไม่มีแดดนะ ไม่มีแดด ขากลับจะแวะซื้อหอย ตรงนู้นนะคะ มีหอยตลับด้วยอยากกินหอยตลับผัดนะ เสียงแม่ค้าคุยกันเสียงดังมากเลยเหมือนเขาทะเลาะกันเลยอะ บรรยากาศดีๆ แต่เสียดาย ไม่มีน้ำ <laughs> ลมเย็นเชียว มี วัด ตรงนู้นด้วย อยู่กลางแม่น้ำเลย จะให้ดูก็ไกลไปนะ ประมาณ 3 กิโล ไม่มีน้ำ ยาวไปนู่นเลยค่ะไกลมาก ไกลเหมือนกันนะ มีคนเดินอยู่สองคน เดี๋ยวเราจะเดินไปจนสุดนะคะแล้วเราค่อยกลับ เพราะวันนี้ไม่มีแดด <laughs> ลมเย็นมากเลยค่ะดู มีศาลาตรงนู้นด้วย ยังไม่มีใครนั่งนะแต่มีเสียงน้องๆเมื่อกี้ เดินออกมานะให้ดู เดินออกมากินเหล้าหึงเลย <laughs> เหม็นเลยอะ เหม็นแบบเหม็นอะ เหม็นเหล้าเหม็นอะไรอย่างนี้ ไม่มีคนจริงๆนะตัวเอง เห็นไหม เดินถอยหลัง <laughs> ก็ดีนะไม่มีคน <laughs> ชอบ ไกล สุดฟ้า ก็ไม่สามารถกั้นเรา แค่ห่างกันเพียงเอื้อมมือ การ ได้รักเธอ เดินไปเดินมาก็เหนื่อยเหมือนกันนะ <laughs> ตรงนี้มีลำธารน้ำไหลด้วย ตรงนู้นมีคนเก็บหอยด้วยค่ะ ลงโคลนเก็บหอยกันน่าสนุกเลย มีคนเก็บหอยอยู่ 4-5 คนนะ เก็บหอยแครงเปล่า มีคนมาหาหอยด้วยค่ะ เห็นไหม คนหาหอยริมหาด ริม เรียกอะไรโขดหินน่ะ <laughs> ลมแรงค่ะ จะสั่นๆนะ